สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอนใสเวท กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะต่อ ในเรื่องของฐานรากวางบนดิน รับโมเมนต์นะฮะ มาเข้าสู่การออกแบบ ในเบื้องต้นเลยคือการหาขนาดฐานราก นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับไปดูคราวที่แล้ว นะฮะ เราบอกแล้วว่า ฐานรากรับโมเมนต์เนี่ยมันจะทำให้เกิด หน่วยแรงนะ สอง ชนิดรวมกันคือหน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก แรงตามแนวแกนเป็นหน่วยแรงอัดนะฮะ แล้วก็หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจากโมเมนต์ มันมีทั้งหน่วยแรงอัดและหน่วยแรงดึง นะพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดทั้ง stress อัดและ stress ดึง ดีที่สุดก็คือ ให้มันเกิดเฉพาะ stress อัด นะให้มันเกิดเฉพาะ stress อัดคือ stress ดึงมันเกิดขึ้นก็จริงอ่ะแต่พอมาหักล้างกับ stress ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก P เนี่ย ให้มันหายไปอย่าให้มันเกิดขึ้นมานะครับ คือถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยยังยังมีแรงดึงหลงเหลืออยู่เนี่ย มันจะทำให้ ฐานรากนั้นโดยหลักการเนี่ยมันเกิดการยกขึ้นได้ นะเกิดการวิบัติขึ้นได้นะครับ ซึ่งมันจะเกิดกรณีนั้นก็ เกิดในกรณีที่หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจากหน่วยแรงอัดเนี่ยน้อยกว่า หน่วยแรงที่เกิดขึ้น หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก P น้อยกว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก M ซึ่งโดยทั่วไปแล้วน้อยมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะยกเว้นว่า ไปตั้งเสาที่เยื้องศูนย์มากๆจริงๆนะครับ จุดแบ่งของมันคืออะไร จุดแบ่งของมันก็คือระยะเคิร์น ระยะเคิร์นอาจจะพูดอีก ในหนึ่งก็คือว่าเป็นระยะ เยื้องศูนย์สูงสุดเป็นขีดจำกัดนะฮะต้องไม่เกินค่านี้ละ ซึ่งจะทำให้ stress อีกจุดหนึ่งเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์แล้วก็ที่เหลือยังเป็นหน่วยแรงอัดอยู่นะครับ ระยะเคิร์นนี้เท่ากับ L ส่วนหกนะเราบอกแล้ว นะ แต่ในการออกแบบแล้วดีที่สุดเนี่ยเราจะให้อยู่ใน เงื่อนไขแรก นะคือให้มันมีทั้งหน่วยแรง อัด สูงสุดและหน่วยแรงดึงสูงสุดก็คือในเงื่อนไขแรกตัวนี้ นะครับตามรูป หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก P มากกว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก M นะเราจะใช้โมเดลนี้นะครับในการออกแบบนะแล้วเราก็จะมาเช็ค ทีหลังว่า มันเกินระยะเคิร์นไหมนะค่าเยื้องศูนย์เนี่ยนะครับแล้วหน่วยแรงอัดสูงสุดเท่าไหร่หน่วยแรงดึงสูงสุดเท่าไหร่นะครับวันนี้เราจะมาดูกัน มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการหาขนาดฐานรากนะฮะ อ่าโมเดลนะครับ เอาตามนี้ คือคิดว่าออกแบบแล้วเนี่ยให้มีทั้งหน่วยแรงอัด สูงสุดและหน่วยแรงอัดต่ำสุดนะ ไม่เกินระยะเคิร์นนะครับ แล้วในการออกแบบฐานรากเนี่ยดีที่สุดเนี่ย ขนาดเนี่ยให้มันเป็นจัตุรัสนะดีที่สุดนะมันจะได้ เสริมเหล็กได้ง่ายนะ แล้ว ถ้าไม่ใช่การแก้ปัญหาเสาเยื้องศูนย์เนี่ยโมเมนต์คิดจากโมเมนต์เนี่ยโมเมนต์มันมีทั้งแกน x แกน y นะถ้าเราคิดวิเคราะห์เป็นอาคารที่รับโมเมนต์นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยมันต้องคิดสองด้านใช่ไหม หรือง่ายสุดคือเอาด้านที่ max เนี่ยมาคิดพอเอาด้าน max มาคิดเนี่ยเวลาเสริมเหล็กเนี่ยก็เสริมให้มันเท่ากันทั้งสองด้าน นะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดเนี่ยทำเป็นจัตุรัสซะ สมมติให้สัญลักษณ์เป็น L L คูณ L นะครับ หลักการก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่า ในการออกแบบนะฮะ กำลังแบกทานปลอดภัยของดินที่รับได้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ คือเราต้องรู้ตรงนี้ก่อน ส่วนใหญ่เราจะใช้สัญลักษณ์ คิว เอ นะเราต้องทราบตรงนี้ก่อน กำลังแบกทานปลอดภัยสูงสุดของดิน นะครับ ฐานรากตัวนี้เนี่ยขนาดของมันเนี่ย เมื่อรับแรง P และแรง M แล้วเนี่ยเกิด stress max เนี่ย stress max เนี่ยจะต้องน้อยกว่าค่า คิว เอ นี้ หรือ คิว เอ มากกว่าหรือเท่ากับ Q max เต็มที่ก็เท่ากับเท่ากัน นะ Q max นี่เท่าไหร่ ก็คือ P ส่วน A บอกคราวที่แล้วเลยใช่ไหม เอามารวมกัน stress เนื่องจากแรง P และ stress เนื่องจาก M เอ็ม ซี โอ ไอ นะ ซึ่งถ้าเราให้ L มันเท่ากันเนี่ย A มันจะเท่ากับ L กำลังสอง นะ C เท่ากับ L ส่วนสอง I เท่ากับ B H กำลังสามส่วนสิบสองนะนะ B กับ L มันเท่ากันนะ H คือ L กลายเป็น L กำลังสี่ส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้น C ส่วน I เนี่ย ก็จะเท่ากับ หก L ยกกำลังสาม นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ขยายรูปออกมา คิว เอ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ P ส่วน L ยกกำลังสอง บวกด้วย เอ็ม ซี ส่วน I ก็กลายเป็น หก เอ็ม ส่วน L ยกกำลังสามนะครับ โดยรูปสูตรมันเป็นแบบนี้ ทีนี้ เราจะหาค่า L อย่างไร โดยทั่วไปจะหาค่า L แบบนี้ โดยทั่วไปนะฮะ ก็คือการ try try ค่า L จาก คิดว่ามารับหน่วยแรงดึงอย่างเดียว จาก stress เท่ากับ P ส่วน A นะ เราก็เขาก็จะใช้ว่าเพราะฉะนั้น คิว เอ เนี่ย มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ P ส่วน L กำลังสอง แล้วก็ย้ายข้างว่า L มากกว่าหรือเท่ากับ square root P ส่วน คิว เอ นะ เพราะอะไรทำงี้มันง่ายไงเพราะมัน P ส่วน A มัน L กำลังสองเนี่ย เสร็จแล้วพอได้ L มาแล้วก็เพิ่มให้มันมากขึ้น นะเพิ่มเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้มันรับ หก เอ็ม ส่วน L กำลังสามได้ ปัญหาคือมันเพิ่มเท่าไหร่ นะ เพราะว่าถ้าเพิ่มน้อยไปพอคำนวณปุ๊บ ปรากฏว่า stress max มากกว่า คิว เอ ก็ต้องมามาเพิ่มกันใหม่ ถ้าเพิ่มมากไป Q max มันน้อยกว่า คิว เอ ก็จริงอะแต่ว่ามันน้อยกว่าเยอะไป ฐานรากก็ใหญ่เกินไป นะครับ ทีนี้มันมีวิธีไหมที่จะทำให้หา L ได้ทันทีเลย จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขานะ จากสูตรข้างบนนะเราเปลี่ยนรูปมันได้อีกนะ ก็คือ จาก คิว เอ มากกว่าหรือเท่ากับ P ส่วน L กำลังสองเนี่ย คือตัวข้างบนนะผมทำเลยแล้วกัน P ส่วน L กำลังสองบวก หก เอ็ม ส่วน L กำลังสามเนี่ย เรา เอามาบวกกัน นะ มันจะเป็น L กำลังสาม P ก็เหลือ L หนึ่งก็กลายเป็น พี แอล บวกด้วย หก เอ็ม นะ แล้วเราก็ย้ายข้าง L กำลังสามไปย้ายมาให้หมดเป็น คิว เอ L ยกกำลังสามลบ พี แอล ลบ หก เอ็ม ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะ สมการมันเป็นสมการกำลังสามเนี่ย นะเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ยเราหา L ได้ทันทีเลย นะว่า L ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่ หาได้ทันทีเลย นะเพราะฉะนั้นใช้สูตรนี้ง่ายกว่าเยอะนะ ไม่ต้องไป try นะ ใช้สูตรเนี่ยนะ มันหา L ได้ทันทีเลยเป๊ะเลยนะ L ที่ได้มาก็คือ อ่าเป็นค่า Q max นะครับ เพราะว่าเราเทียบ คิว เอ มากกว่าหรือเท่ากับ Q max เนี่ยนะ นะ แนะนำวิธีนี้นะในการหาขนาดหน้าตัด นะครับ เครื่องคิดเลขกดได้นะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ ถ้ามันรับ P สัก ยี่สิบสี่ ตัน โมเมนต์ สองจุดห้า ตันเมตร คิว เอ สิบ ตัน ต่อตารางเมตร นะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าเลย สิบ L ยกกำลังสามลบ ยี่สิบสี่ L ลบหกคูณ สองจุดห้า เท่ากับศูนย์ แล้วเราไปกดเครื่องคิดเลข หา L ได้ทันที L มันได้มาสามค่าอีกสองค่าเป็นค่าลบ นะในทางวิศวะคงไม่มีใครกำหนดขนาดค่าลบนะ เราก็เอาค่าที่มันบวก คำตอบข้อนี้ออกมาได้เท่ากับ หนึ่งจุด เจ็ดแปด เมตรนะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ในทางปฏิบัติก็คือ อย่างน้อยก็ปัดสักเป็น หนึ่งจุดเจ็ดแปด เนี่ยใช้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตรให้มันลงตัว นะครับ หรือใครจะกำหนดมากกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่เพราะว่าแต่ว่าเรารู้แล้วนะว่าถ้าเรากำหนด หนึ่งจุดแปด เนี่ย Q max มันจะได้ประมาณสิบ นะ Q max จะได้ประมาณสิบนะ ซึ่งผมเช็คแล้ว ถ้าผู้ฟัง ไม่เชื่อก็ลองเช็คดูนะอยากให้เช็คดูนะ ถ้าใช้ หนึ่งจุดแปด Q max มันจะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็แทนค่านะ ยี่สิบสี่ P เท่ากับยี่สิบสี่ หารด้วย หนึ่งจุดแปด ยกกำลังสอง นะบวกด้วย หก คูณด้วย สองจุดห้า หารด้วย หนึ่งจุดแปด ยกกำลังสามนะ มันจะได้ออกมาค่าแรก เจ็ดจุดสี่ศูนย์เจ็ด อันนี้คำนวณให้ดูนะครับว่า stress เนื่องจาก แรงตามแนวแกนเท่านี้นะ stress เนื่องจากโมเมนต์ เท่ากับ สองจุดห้าเจ็ดสอง รวมแล้วได้ เก้าจุดเก้าเจ็ดเก้า ตันต่อตารางเมตรเห็นไหม ก็คือใกล้เคียง Q max เลยอันนี้ถือว่าใช้ได้เพราะว่า Q max ยังมากกว่า R Q คิว เอ ใกล้เคียง คิว เอ เลย คิว เอ เราในที่นี้มันเราใช้สิบใช่ไหม คำนวณออกมาถ้าใช้ขนาด หนึ่งจุดแปด นะได้ เก้าจุดเก้าเจ็ดเก้า ถือว่าใช้ได้ ถ้าวิศวกรท่านไหนรู้สึกว่ามัน แหมมันปริ่มกันไปก็ขยับเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือเป็นสองไปเลย นะครับ อันนี้ก็ได้เนี่ยทีนี้ต่อมาก็คือว่าเออเราขนาดเท่านี้เนี่ยมันได้ stress max stress min ตามโมเดลที่เราต้องการหรือไม่ นะ มันก็เช็คได้หลายวิธี เช่น เราก็เช็คระยะ kern นะง่ายๆเรารู้ หนึ่งจุดแปด แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นระยะ kern เนี่ย เราก็รู้ละ มันเท่ากับ L ส่วนหก ก็คือ หนึ่งจุดแปด ส่วนหก ก็ได้มา ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตร นะ ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตร สามสิบ เซน ทีนี้แล้ว E จริงอะเท่าไหร่ E มันเท่ากับ F ส่วน P ก็คือ สองจุดห้า หารด้วย ยี่สิบสี่ ในที่นี้มันได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น E ไม่เกินระยะเคิร์น E ไม่เกินระยะเคิร์นมี Q min แน่นอนนะครับ แล้วก็มันก็เป็นไปตาม โมเดลที่เราต้องการ แล้วก็มันก็จะไม่เกิดการพลิกคว่ำด้วยนะ หรือเช็ค โดยการหา Q min เลย ก็ได้ นะ เพราะนั้นเราคำนวณที่แยกเนี่ยมันมันจะง่าย เพราะว่า Q min มันเท่ากับ เท่ากับ P ส่วน A ลบเนี่ยเอามาลบกันอะเอา stress แรงอัด ลบกับ stress แรงดึงเนื่องจากโมเมนต์อะ หก เอ็ม อ่าหรือว่า เอ็ม ซี โอ ไอ ก็เขียนให้ดูนั่นนะนะ เพราะว่าตอนที่แล้วก็ ทำให้ดูแล้วนะ เพราะนั้นเราก็เอาค่า เจ็ดจุดสี่ศูนย์เจ็ด เนี่ย ลบ สองจุดห้าเจ็ดสอง นะ มันก็ได้ออกมา สี่จุดแปดสามห้า ตันต่อตารางเมตร เห็นไหม มีทั้งค่า Q max และ Q min เป็นไปตามที่ต้องการ แล้วก็ Q max ไม่เกิน คิว เอ ไม่เกินค่าที่ยอมให้ นะ ไม่ต้อง try เลยเนี่ยใช้สมการกำลังสามได้เลยนะครับ ทีนี้ ถ้าท่านไหนจะไปเขียนโปรแกรม หรือว่าใช้ Spreadsheet ให้มัน try ค่า L ให้คำถามคือทำทำอย่างไร สมการกำลังสาม สมมติใช้ Excel ผมก็ไม่ค่อยชำนาญ Excel นะ ไม่รู้ว่ามันมีสูตรกำลังสามหรือเปล่านะ แต่ที่ผมใช้เนี่ยผมผมแนะนำนะฮะ ถ้าท่านไหนจะไปเขียน Spreadsheet เนี่ย มันมีเขาเรียกว่า Cardano Formula นะฮะ Cardano Cardano นี่ชื่อคนนะ Formula สูตรของ Cardano นะ ดี เอ นะครับ สูตรของ Cardano ใช้ แก้สมการรูปนี้ น่าจะง่ายสุดละนะ ถ้าเราใช้ Spreadsheet เราก็อาจจะใช้ Cardano Formula ในการให้มันกำหนด L เป๊ะๆขึ้นมาได้นะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะฮะ หรือถ้าไหนเขียนโปรแกรมเนี่ยผมแนะนำนะ search ดูก็ได้นะครับ Cardano Formula Cardano Formula สูตรของ Cardano นะครับ โอเคนะครับ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยการหาขนาดฐานราก วางบนดินน่ะฐานรากวางบนดินเนี่ยในความหมายของผมเนี่ยคือฐานรากแผ่เดี่ยวนะทีนี้ผมขี้เกียจพูด แบบนั้นไง มันต้องมาตีความอีกเอาตรงๆเลยนะฐานรากวางบนดินนะเป็นฐานเดี่ยวเนี่ยที่รับโมเมนต์เนี่ย นะการหาขนาดฐานรากเนี่ยไม่ต้องใช้การ try โดยทั่วไปนะนะ เอากำหนดจากสมการกำลังสามได้เลย นะครับ แล้วก็โมเดลในการออกแบบเนี่ยเราจะถือว่า ระยะเยื้องศูนย์นะไม่เกินระยะ kern นะครับทำให้เกิด Q max และ Q min นะเราจะใช้โมเดลนี้เป็นเกณฑ์ แล้วมันก็พอได้ระยะ L ออกมาแล้วเนี่ยขนาดแล้วเราก็ย้อนกลับเช็คกลับได้ว่า kern เท่าไหร่ ระยะ E ก็เอา M ส่วน P นะเช็คระยะ kern นะครับ ถ้าไม่เกินก็โอเค เช็ค Q max Q min ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามันมีค่าอยู่นะมันไม่มีค่าติดลบนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนต่อไปก็จะเป็นการหาขนาดความลึกของฐานรากนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะเมื่อมันรับโมเมนต์ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ